คนเราเมื่อโดนรังแก โดนเหยียดหยามมากๆ จิตใต้สำนึกของจิตใจนั้น จะต้องมีความเครียดแค้นชิงชังเกิดขึ้นเอง ความคิดที่จะเอาคืน แก้แค้นจะแน่นอยู่ในอก จนเมื่อมันเต็มจนระเบิดออก ผลที่ตามมานั้น อาจจะเลวร้ายเกินจะเยียวยาก็เป็นได้ สวัสดีครับชาว Thai สาระnae ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องของหญิงสาวนางหนึ่ง ที่เธอนั้นเกิดมาอาภัพ ไร้ญาติขาดมิตร หน้าตาขี้เหร่ไม่สวยเหมือนคนอื่น ต้องทนฟังคำพูดกระแนะกระแหนของคนรอบข้าง จนเธอนั้นไม่อาจจะทนได้อีกต่อไป เธอจะทำอย่างไร ให้กำลังใจช่อง Thai สาระnae ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พร้อมกันแล้ว ตามมาเลยครับ ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับไอชาฟังว่า หมู่บ้านกลางเขาหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควร มีประมาณ 40 หลังคาเรือน หมู่บ้านนี้ล้อมรอบด้วยขุนเขาน้อยใหญ่ อุดมสมบูรณ์ มีน้ำตกที่ไหลเป็นสายธารผ่านหน้าหมู่บ้าน มีหนองน้ำขนาดใหญ่ อยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านนี้อุดมสมบูรณ์อย่างมาก พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ชาวบ้านปลูกไว้นั้น สวยงามเหลือเกิน มีหลายหมู่บ้านที่เป็นคู่ค้า เข้ามารับเพื่อนำไปขายต่อ ทำกำไร ทำให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน อยู่กันอย่างมีความสุข มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน มีกระท่อมหลังเล็กหลังหนึ่งตั้งอยู่ มันเป็นกระท่อมหลังเล็กๆของหญิงสาวนางหนึ่ง เธออยู่คนเดียว เพราะยายของเธอเพิ่งจะเสียชีวิตไป2 ปีก่อน ตอนนี้เธออายุย่างเข้า 19 ปี เป็นสาวเต็มตัว จริงๆแล้วเธอมีชื่อว่าตาล แต่ชาวบ้านเรียกเธอว่าอีดำ เพราะเธอเกิดมาตัวดำ หน้าตาไม่ดี เธอจึงต้องทนอยู่คนเดียวไม่มีใครเหลียวแล ตาลหรืออีดำของชาวบ้าน เธอเคยหลงรักหนุ่มๆในหมู่บ้านหลายคน แต่เมื่อเธอเผยความรู้สึก หนุ่มๆเหล่านั้นก็จะพูดใส่หน้าเธอว่า ไม่เจียมตัว ให้กลับบ้านไปส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองบ้าง หน้าตาแบบนี้ใครจะเอาไปทำพัน คำพูดเหล่านี้ใช่ว่าอีดำจะเพิ่งเคยได้ยิน แต่เธอได้ยินเสียจนชินซะมากกว่า เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินกลับจากตลาด แลกข้าวแลกของมาใช้อยู่นั้น เธอได้เดินสวนทางกับกลุ่มหนุ่มสาว 5-6 คน เดินสวนทางเธอมาพอดี เมื่อหนุ่มสาวเหล่านั้นมองเห็นอีดำก็ถามขึ้นว่า ขายดีไหมดำ ดำพยักหน้าตอบ แล้วสายตาของเธอก็เจอเข้ากับหนุ่มแคน ลูกชายของนายบ้าน ซึ่งแคนเป็นคนที่ดำแอบหลงรักมาตั้งนาน แต่ก็ได้แค่รักเขาข้างเดียว แคนยืนควงอยู่กับสาวสวยประจำหมู่บ้านคลอเคลียกันอยู่ หัวใจของดำนั้นเจ็บแผลบๆ เจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างยิ่ง เธอเผลอจ้องหน้าของแคนนิ่งนาน จนสาวสวยที่อยู่ข้างๆแคนพูดขึ้นว่า แหงนหน้าดูไรเหรอดำ แบบเธอน่ะ ต้องก้มหน้ามองหา ไม่ใช่แหงนหน้ามอง พูดจบ คนในกลุ่มก็พากันหัวเราะเยาะออกมาอย่างพอใจ สติของดำกลับเข้าตัว เธอก้มหน้ามองดิน แล้วรีบเดินผ่านกลุ่มคนเหล่านั้นไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนคงไม่รู้หรอกว่าคำพูดที่พวกเขาพูดออกมาด้วยความคะนองปากนั้น มันทิ่มแทงเข้าไปที่จิตใจของดำ จนถอนมันออกมาไม่ได้ ดำเดินก้มหน้า น้ำตารินไหลออกมาเป็นสาย แต่เสียงสะอึกสะอื้นไห้นั้น ไม่มีเล็ดรอดออกมาจากปากของเธอเลย เธอเดินเลื่อนลอยจนผ่านกระท่อมน้อยของเธอเข้าไปในป่า เธอจะรู้ตัวหรือไม่ ว่าตอนนี้เธอเดินผ่านกระท่อมน้อยของเธอไปแล้ว เธอรู้แต่ว่าจะเดินไปไม่หยุด เดินไปเรื่อยๆ เดินไปให้ลืมความน้อยเนื้อต่ำใจกับบุญวาสนาของตน เธอเดินร้องไห้เข้าไปในป่า ไม่รู้ว่าจะลึกเท่าไหร่ บรรยากาศรอบตัวก็มืดลง มืดลงจนมืดสนิท เธอมารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหูของเธอ เป็นเสียงของผู้หญิง เสียงนั้นดังขึ้นว่า อยากสวยไหม อยากสมหวังไหม ดำหยุดยืนนิ่ง เสียงนั้นยังก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอตอบออกไปอย่างคนไม่มีสติว่า อยาก ฉันอยากสวย เมื่อเธอพูดจบ ก็มีเสียงหัวเราะแว่วๆ เข้ามาในโสตประสาทของเธอ ดำมารู้สึกตัวอีกที ร่างกายของเธอมีความรู้สึกเย็นฉ่ำสบาย เธอค่อยๆขยับแขนขาของเธอ ตอนนี้รู้สึกได้ว่า ตัวเองนอนแช่อยู่ในน้ำทั้งตัว เธอก้มลงมองดูร่างกายของเธอ อ้าว ใครกันนี่ ขาใครกัน ทำไมมันถึงได้ขาวเนียนขนาดนี้ เธอยกแขนของเธอขึ้นมาดู ขาว ขาวมาก นวลเนียนไปหมด เธอก้มหน้าชะโงกดูเงาของตัวเองในน้ำ อ้าว นี่ก็อีกละ ใครกัน ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ สวยเหลือเกิน เธอเอามือมาจับหน้าตัวเอง ไม่ได้ฝันไป แล้วก็ย้อนคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เธอจำได้แล้ว เธอมีข้อตกลงกับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นใครไม่รู้ รู้แต่ว่าเธอมีข้อเสนอให้ แล้วดำก็ตกลง ตกลงอย่างง่ายดาย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในหมู่บ้านก็ไม่มีอีดำ อีดำที่เอาผักผลไม้ไปขายไปแลกของในตลาดหมู่บ้านนั้น ไม่มีอีกแล้ว อีดำหายไป หายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครได้พบเจอเธออีกเลย แล้วเย็นวันหนึ่ง ที่ตลาดแลกข้าวของประจำหมู่บ้าน ได้มีหญิงสาวสครานนางหนึ่ง เอาผักเอาผลไม้ใส่ตะกร้า เข้ามาแลกข้าวของในหมู่บ้าน สร้างความแปลกใจและตกตะลึงให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก เพราะเธอคนนั้นสวย สวยเหลือเกิน สวยเกินกว่าสาวบ้านป่าจะสวยได้ ไม่ว่าจะเป็นสวดทรงองค์เอว หน้าตาอันอ่อนหวาน ปากแดง ดวงตากลมโต เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงามเกินบรรยาย หนุ่มๆหลายคนในหมู่บ้านเข้ามาพูดคุยด้วย ประสานไมตรี เธอก็พูดด้วยเป็นอย่างดี ด้วยวาจาที่อ่อนหวาน ไม่ถือตัว แล้วทุกคนก็รู้ว่าเธอชื่อมณี บ้านอยู่กลางป่าใหญ่ลึกเข้าไป มีหนุ่มหลายคนอาสาจะไปส่งเธอที่บ้าน แต่เธอปฏิเสธ ไม่ยอมให้ใครตามไปส่ง เธอออกมาแลกข้าวของอยู่หลายครั้ง จนหนุ่มๆในหมู่บ้านวางแผนกันว่า จะแอบตามเธอไป เพื่อจะรู้ให้ได้ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน และพยายามที่จะจีบเธอ แต่เหมือนว่าเธอจะไม่สนใจใครเลย เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินกลับเข้าไปในป่า ได้มีหนุ่มๆ3คน ได้สะกดรอยตามเธอเข้าไป แบบไม่ให้เธอรู้ตัว เมื่อเข้าไปในป่าได้ลึกพอสมควร จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว มีลมพัดกรรโชก เหมือนว่าจะเกิดลมฝนตกหนักในอีกไม่นาน สามหนุ่มวิ่งหาที่หลบ เหมือนมีอะไรบังตาหรือพาไป หนุ่ม3คนนั้นพลัดหลงกัน จะกูตะโกนร้องเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงตอบจากเพื่อนๆที่เข้ามาด้วย หนุ่มคนหนึ่งชื่อทัน เดินหาทางกลับบ้าน เพราะรู้เหมือนว่าเขาจะหลงป่า เขาเรียกร้องหาเพื่อนของเขาอยู่นาน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีเสียงหวานแว่วของผู้หญิง พูดขึ้นข้างหลังของเขาว่า พี่เดินหาอะไรอยู่หรือจ๊ะ เมื่อเขาหันกลับไปมอง จึงได้รู้ว่ามณีสาวสวยที่พวกเขาหมายตา และสะกดรอยตามเธอมานั่นเอง หญิงสาวยิ้มยั่วยวนแล้วก็พูดขึ้นว่า ไม่ต้องกลับบ้านแล้วพี่ชาย มากับฉัน มากับฉันเถอะ อีกสองหนุ่มที่วิ่งหนีลมฝนออกมาคือ ชายกับสน พวกเขาพ้นออกมาจากป่าถึงหมู่บ้านแล้ว แต่ท่านเพื่อนของเขาไม่รู้ว่าอยู่ไหน พวกเขาเข้าหมู่บ้านบอกพ่อและแม่ของท่าน ชาวบ้านเพื่อที่จะออกตามหากัน ก่อนที่จะมืดค่ำดึกดื่นกว่านี้ ชาวบ้านหลายคนเดินทางเข้าป่า เรียกตะโกนหาท่าน จนเข้าไปในป่าลึกประมาณโลกว่า แล้วทุกคนก็เห็นเงาของคนผลุบโผล่อยู่ในป่าข้างหน้า กลุ่มของชาวบ้านรีบเดินเข้าไปดู ทางเงาที่เห็นนั้น เมื่อเข้าไปใกล้ๆก็ไม่เห็นอะไร แต่เห็นเหมือนมีคนเดินอยู่ในป่าอีกฟาก พวกเขาเลยเดินตามเข้าไป เมื่อพ้นป่าหนาทึบข้างหน้า ทุกคนก็มองเห็นเนินเขาเล็กๆ มีน้ำไหลผ่าน และข้างหน้าเหมือนจะมีแอ่งน้ำขนาดย่อมอยู่ เมื่อกลุ่มของชาวบ้านเดินเข้าไปหาแอ่งน้ำนั้น ทุกคนก็มองเห็นร่างร่างหนึ่ง นอนคว่ำหน้าอยู่ข้างหน้าไม่ไกล เมื่อเข้าไปดูจึงพบว่าเป็นทัน เมื่อพลิกร่างนั้นขึ้นมาจึงรู้ว่าทันสิ้นใจตายแล้ว สภาพของศพไม่มีบาดแผลใดๆ แต่ร่างกายขาวซีด เหมือนเลือดไม่มีอยู่ในร่างนั้นเลย พ่อแม่ของทันนั้นโศกเศร้าร้องไห้แทบจะขาดใจ เพราะทันเป็นลูกชายคนโตและพึ่งพาอาศัยได้แล้ว ตรงที่ทันนอนขาดใจตายอยู่ จะมีแอ่งหินขนาดเล็ก กว้างประมาณเมตรกว่า ยาว2 เมตรกว่าๆได้ ลึกประมาณ50 เซน มีน้ำใสๆขังอยู่เกือบเต็ม ชาวบ้านทุกคนพาร่างไร้วิญญาณของทันกลับเข้าหมู่บ้าน และจัดงานศพให้จนเสร็จสิ้น อีก3 วันต่อมา มณีก็ออกมาแลกข้าวของในหมู่บ้านอีก และวันต่อมาก็มีหนุ่มๆในหมู่บ้านหายไปอีก เมื่อชาวบ้านออกตามหา ก็ไปพบว่าเป็นศพนอนตายอยู่ที่เดียวกันกับที่พบศพของทัน แล้วเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มในหมู่บ้านไปนอนตายอยู่ข้างแอ่งน้ำนั้น ก็มีติดต่อกันมาเรื่อยๆ จนถึง7 คน และทุกครั้งที่จะมีการตาย ชาวบ้านก็จะสังเกตได้ว่ามณีจะออกมาแลกข้าวแลกของในหมู่บ้านทุกครั้งไป ทำให้ชาวบ้านเริ่มสงสัยว่า มณีคือใคร บ้านอยู่ไหน ทำไมพวกเขาไม่เคยเจอบ้านกลางป่าที่มณีบอกว่าอาศัยอยู่เลยสักครั้ง เพราะป่าแถวนี้พวกเขาก็หาของป่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเคยเจอ ว่ามีบ้านคนอยู่กลางป่าแห่งนี้ อีก2 วันต่อมา มณีก็เข้ามาที่หมู่บ้านอีก เมื่อได้ของตามที่เธอต้องการแล้ว เธอก็จะกลับเข้าป่าไป พอตกค่ำก่อนมืด ชาวบ้านที่เป็นหนุ่มฉกรรจ์หลายคน พร้อมกับนายบ้าน ก็พากันเดินทางเข้าไปแอบซุ่มอยู่ใกล้ๆกับอ่างหินนั้น กลุ่มของนายบ้านและชาวบ้านอดทนรออยู่จนดึกดื่นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่ทุกคนนั่งซุ่มอยู่ด้วยความอดทนนั้น จู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงหวานแว่วพูดขึ้น เสียงมาทางอ่างหินนั้น แล้วก็มีแสงเจิดจ้าขึ้น สว่างไสวไปทั่วบริเวณนั้น แล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็คือ แคน ลูกชายคนโตของนายบ้าน ยืนโอบกอดกับหญิงสาวที่เปลือยกายไร้ซึ่งอาภรณ์ใดๆ อยู่ข้างอ่างหินนั้น ทุกคนจ้องมองไปด้วยความประหลาดใจว่า ผู้หญิงคนนั้นคือใคร เมื่อจ้องมองดีๆ ทุกคนถึงกับเอามือปิดปาก คิดในใจว่ามณี อีมณี ทั้งสองกำลังยืนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ข้างอ่างหินนั้น แล้วมณีก็จูงมือของแคนเดินนำลงไปยืนอยู่ในอ่างหินนั้น แล้วเธอก็ลงไปนอนทำท่ายั่วยวน ให้แคนเดินตามลงไป แคนก้าวขาเดินตามมณีลงไป แต่ก่อนที่เขาจะก้าวขาลงไปในอ่าง นายบ้านซึ่งเป็นพ่อก็ทนไม่ไหว ตะโกนออกไปว่า อย่า ลูกพ่อ อย่าตามมันไป นายบ้านตะโกนออกไป พร้อมวิ่งสาวเท้าหาลูกชายด้วยความเป็นห่วง แคนกำลังจะก้าวเท้าลงไปในอ่างหินนั้น แต่นายบ้านวิ่งเข้าไปกระชากไหล่ของลูกชายไว้ แล้วก็โยนหัวว่านที่เขาเตรียมมาลงไปในอ่างหินนั้น เมื่อหัวว่านหล่นลงไปในน้ำในอ่างหินนั้นแล้ว ชั่วอึดใจ ทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องกรีดโหยหวนยาวนาน น้ำในอ่างกระเพื่อมหมุนวนอยู่ครู่ แล้วอ่างหินนั้นก็แตกกระจาย น้ำที่อยู่ข้างในนั้นไหลทะลักออกมานอกอ่าง จากน้ำใสๆกลายเป็นสีแดงสดเหมือนเลือด ไหลนองเต็มพื้นรอบๆบริเวณนั้นเต็มไปหมด นายบ้านพาลูกชายกลับบ้านไปด้วยความปลอดภัย แล้วชายหนุ่มในหมู่บ้านนั้นก็ไม่เคยหายไปอีกเลย เวลาผ่านไปได้ประมาณครึ่งปี ที่หมู่บ้านหนึ่งฟากเขา ห่างจากหมู่บ้านของแคนไปประมาณข้ามเขาสองลูก เย็นวันหนึ่ง ที่หมู่บ้านนี้ได้มีหญิงสาวสวย ร่างอรชรคนหนึ่ง หิ้วตะกร้าผักผลไม้เข้าไปแลกข้าวของในหมู่บ้าน ความสวยงามของเธอนั้นทำให้หนุ่มๆในหมู่บ้านนั้นคลั่งไคล้หลงไหล พากันเข้าไปพูดคุยอ้อล้อกันหลายคน และเมื่อถามชื่อเธอ เธอก็ตอบว่า ฉันชื่อ มณี ผู้เฒ่าหยุดเล่าไปครู่ ไอชาก็พูดขึ้นว่า ผู้เฒ่าใช่อีดำหรือเปล่าครับ ผู้เฒ่ามองหน้าไอชา แล้วก็พยักหน้าน้อยๆ แล้วทำไมเขาจึงหลอกผู้ชายไปล่ะครับ ไอชาถามขึ้น ผู้เฒ่ามองหน้าแล้วก็ตอบว่า ก็เพราะว่าสิ่งที่อีดำยอมตกลงแลกเปลี่ยนให้กับตัวเองสวยงามนั้นก็คือ ชีวิตเลือดเนื้อของผู้ชาย พูดจบผู้เฒ่าก็ทอดถอนใจ แล้วว่านที่นายบ้านโยนลงไปในอ่างคืออะไรครับ ไอ้ชาถาม ผู้เฒ่าก็ตอบว่า ว่านไฟใจดำ มันเป็นว่านหายาก แก้อาถรรพ์ได้ชะงัดนัก ไอ้ชาเลยพูดขึ้นว่า ตอนนี้มณียังอยู่ไหมครับ ผู้เฒ่ามองหน้าพวกผมแล้วก็ตอบว่า ตอนนี้ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลในป่า ยังมีคนตายแบบนี้อยู่ มณียังไม่ไปไหน พูดจบผู้เฒ่าก็บอกว่า กลับบ้านได้แล้วบักหำ ค่ำแล้ว ปะ ไล่ควายกลับบ้านกัน ผมกับไอ้ชาพยักหน้า แล้วก็เดินไปต้อนวัวควายของตน เพื่อเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน คลิปหน้าผมจะนำเรื่องดีๆ แปลกๆ หลอนๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ให้กำลังใจช่อง Thai สาระnae กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ